من اللغتين في أكثر الكتب.
เกิดเป็นมนุษย์มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ Buddha Sawago สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินฟ้าในช่วงไขปัญหาธรรมนำสู่ความจริง ธรรมะที่แท้จริงยิ่งรู้จักยิ่งพบกับความสงบกันนะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยที่อาจเคยเกิดขึ้นในใจของใครหลายคน ที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากจริงหรือ บางท่านอาจกำลังคิดว่าโลกของเราเนี่ยมีคนตั้งมากมาย แล้วการเกิดเป็นคนเนี่ยมันจะยากแค่ไหนกันเชียว มนุษย์เยอะจนรถติด บ้านก็แทบจะไม่มีที่อยู่ แล้วทำไมพระพุทธองค์ถึงตรัสว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากแสนยาก คำถามนี้แอดมินก็เคยสงสัยเหมือนกันค่ะ แต่เมื่อได้ศึกษาพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเหมือนฝุ่นปลายเล็บเมื่อเทียบกับมหาปฐพี จึงได้เข้าใจลึกซึ้งว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสนั้นไม่ได้หมายถึงแค่จำนวนคนบนโลก แต่หมายถึงโอกาสและเงื่อนไขในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั่นเองค่ะ ในวันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมาหาคำตอบที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะตีความโจทย์จากพระสูตร เพื่อคำนวณเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อดูว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากแค่ไหน และโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีกี่เปอร์เซ็นต์ และเรายังจะนำไปเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรของคติเดรัจฉานในโลกนี้กันอีกด้วยค่ะ เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพชัดเจนว่าชีวิตมนุษย์นั้นพิเศษเพียงใด และเราควรใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่าที่สุดในฐานะมนุษย์ที่สามารถเข้าถึงธรรมะได้ ก่อนจะเริ่มเนื้อหาในวันนี้ แอดมินต้องขอขอบคุณคุณสุภสัญชัยมากๆเลยนะคะ ที่ส่ง Super Thanks มาให้ และนี่ก็เป็น Super Thanks แรกที่แอดมินได้รับเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงสำหรับกำลังใจและการสนับสนุนในครั้งนี้ แอดมินจะตั้งใจทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อทุกท่านต่อไปนะคะ เอาล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปไขความจริงที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากจริงหรือไม่นี้ พร้อมกันเลยค่ะ จากพระสูตรที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนี้ ข้างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีนั้นแหละ เป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดนึงเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้ เป็นของมีประมาณน้อยฝุ่นนั้นเมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปฐพี ย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้ เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกาลภาค ภิกขุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น สัตว์ที่เกิดกลับมาสู่หมู่มนุษย์มีน้อย สัตว์ที่เกิดกลับมาเป็นอย่างอื่นจากหมู่มนุษย์มีมากกว่าโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัจทั้งสี่ สำหรับใครที่อยากอ่านพระสูตรเต็มเดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดให้นะคะ จากพระสูตรที่กล่าวถึงนี้ พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบฝุ่นที่ช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บกับมหาปฐพี เพื่อแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างในปริมาณของสัตว์ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์ที่เกิดในคติอื่น ซึ่งพระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าสัตว์ที่ได้กลับมาเกิดในภพมนุษย์เนี่ยมีจำนวนน้อยมาก เปรียบเสมือนฝุ่นนิดเดียวเมื่อเทียบกับมหาปฐพีอันกว้างใหญ่ ในขณะที่สัตว์ที่เกิดในคติอื่นมีจำนวนมากมายมหาศาล หากเราจะแปลงคำสอนนี้เป็นตัวเลขหรือเปอร์เซ็นต์ทางคณิตศาสตร์ แม้จะไม่สามารถระบุค่าที่แน่นอนได้ เนื่องจากไม่ได้กล่าวเป็นตัวเลขในพระสูตร แต่สามารถตีความเชิงอุปมาได้ว่า ฝุ่นปลายเล็บเปรียบเสมือน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่น้อยกว่านั้น มหาปฐพีเปรียบเสมือน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น แต่แบบนี้ก็ยังไม่ชัดเจนพอให้เห็นภาพกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเพื่อให้ได้ตัวเลขที่ใกล้เคียงและชัดเจนที่สุดตามพระสูตรนี้ เราจะใช้ตรรกะและอุปมาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ โดยประยุกต์ทางคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ อย่างแรกเรามาเริ่มตั้งสมมุติฐานตามอุปมากันค่ะ ปริมาตรของฝุ่นปลายเล็บจะสมมุติให้เป็นปริมาตรเล็กน้อยที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร และมหาปฐพีก็จะเปรียบเหมือนพื้นดินทั้งโลก โดยพื้นดินในโลกจะสามารถประมาณได้จากปริมาตรของเปลือกโลกที่เป็นดิน เฉพาะที่ไม่รวมชั้นหินนะคะ พื้นที่ผิวโลกหรือ Earth Surface เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบ ล้านตารางกิโลเมตร สมมุติให้ดินเนี่ยเฉลี่ยหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตร หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลเมตร ปริมาตรของดินบนโลกเนี่ยจะเท่ากับ ห้าร้อยสิบ คูณ สิบ ยกกำลัง หก ตารางกิโลเมตร คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลเมตร ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง หก ลูกบาศก์กิโลเมตรค่ะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นหน่วยลูกบาศก์เมตรกันนะคะ โดยนำ ห้าสิบเอ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง หก ลูกบาศก์กิโลเมตรเนี่ยไปคูณกับ สิบ ยกกำลัง เก้า ลูกบาศก์เมตร ต่อลูกบาศก์กิโลเมตร ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง สิบห้า ลูกบาศก์เมตรค่ะ ต่อมาเราจะมาคำนวณสัดส่วนความต่างของปริมาณฝุ่นต่อมหาปฐพี โดยสัดส่วนฝุ่นปลายเล็บต่อดินพื้นผิวโลกก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ต่อ ห้าสิบเอ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง สิบห้า เมื่อนำมาคำนวณสัดส่วนแล้วก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้าหก คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบ นั่นเองค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนสัดส่วนดังกล่าวเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้าหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ จากการคำนวณสัดส่วนฝุ่นที่ช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บเมื่อเทียบกับดินพื้นผิวโลกคือ ศูนย์จุดศูนย์ อีก สิบเจ็ด ตัว ห หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์โดยประมาณที่แสดงถึงความเล็กน้อยของฝุ่นปลายเล็บเมื่อเทียบกับมหาปฐพี ก็จะทำให้เราเห็นได้ว่าโอกาสที่สัตว์ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากมากๆเลยค่ะ แทบจะไม่ถึงแม้เศษเล็กน้อยของเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วโอกาสที่มนุษย์เกิดเป็นสัตว์หมู่อื่นล่ะ เราลองมาคำนวณย้อนกันค่ะ หากเปอร์เซ็นต์ของการเกิดเป็นมนุษย์เทียบกับการเกิดเป็นสัตว์อื่นคือ หนึ่งจุดเก้าหก คูณ สิบ ยกกำลัง สิบแปด เปอร์เซ็นต์ การคำนวณที่มนุษย์จะต้องเกิดเป็นสัตว์อื่น เมื่อเทียบกับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็จะเป็นการหาค่าตรงข้ามค่ะ โดยเราจะนำหนึ่งไปหารด้วย หนึ่งจุดเก้าหก คูณ สิบ ยกกำลัง สิบแปด ก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง สิบเจ็ด เมื่อนำไปแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ว่า ห้าจุดหนึ่งศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง สิบเก้า นั่นเองค่ะ ดังนั้นเปอร์เซ็นต์โอกาสที่มนุษย์จะได้ไปเกิดเป็นหมู่สัตว์อื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ นั่นก็คือ ห้าจุดหนึ่งศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเอ็ดล้านสองหมื่นล้านล้านเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้แสดงให้เห็นถึงอัตราส่วนที่สูงมากแบบมากๆๆๆเลยนะคะ และยืนยันถึงความยากและความพิเศษของการเกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ แต่เพื่อให้ได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แอดมินจะเปรียบเทียบจำนวนประชากรระหว่างมนุษย์กับคติที่เป็นเดรัจฉานบนโลกนี้ให้ได้เห็นกันค่ะ จำนวนของประชากรมนุษย์จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ล้านคน ส่วนจำนวนประชากรของคติเดรัจฉานที่มีมากที่สุดในโลกนี้ก็คือแมลงค่ะ และแมลงที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกก็คือมด โดยเฉพาะมดสายพันธุ์ทั่วไปที่พบในทุกทวีป ยกเว้นแอนตาร์กติกา ซึ่งงานวิจัยปี สองพันสิบสอง ประเมินว่ามดทั้งหมดบนโลกมีประมาณ ยี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบห้า ตัว หรือ ยี่สิบ ล้านล้านล้านตัว เมื่อเปรียบเทียบจำนวนประชากร สัดส่วนจำนวนประชากรมนุษย์ต่อมดก็จะได้อยู่ที่ แปด คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า ส่วนด้วย ยี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบห้า เมื่อคำนวณออกมาก็จะได้สัดส่วนอยู่ที่ สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด หรือ ศูนย์จุดศูนย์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 สี่ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของมนุษย์เมื่อเทียบกับมดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็จะตีความได้ว่ามนุษย์เนี่ยมีจำนวนเพียง สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับจำนวนมดทั้งหมดในโลก มดจะมีจำนวนมากกว่ามนุษย์ถึง สองจุดห้า ล้านเท่า เมื่อเปรียบเทียบจำนวนมนุษย์กับมด ซึ่งเป็นคติเดรัจฉานแล้ว บางคนอาจเริ่มรู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยช่างน้อยนิด แต่บางคนก็อาจจะคิดว่ามนุษย์เทียบกับมดก็แค่ สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ไม่เห็นจะเท่ากับฝุ่นปลายเล็บเทียบกับดินมหาปฐพีที่ประมาณ หนึ่งจุด จุดเก้าหก คูณ สิบ ยกกำลัง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย แต่อย่าลืมนะคะว่าเดรัจฉานบนโลกนี้ไม่ได้มีแค่มดค่ะ แม้จำนวนชนิดของสัตว์และแมลงบนโลกนี้ยังไม่สามารถระบุได้อย่างสมบูรณ์ เนื่องจากมีชนิดใหม่ถูกค้นพบอยู่เสมอ และยังมีพื้นที่ที่ไม่ได้สำรวจอย่างครบถ้วน เช่นป่าลึกหรือใต้ท้องทะเลลึก อย่างไรก็ตามจากการศึกษาทางชีววิทยาในปัจจุบัน มีการประมาณการจำนวนชนิดของสัตว์บนโลกดังนี้ค่ะ อย่างแรกก็คือจำนวนชนิดของสิ่งมีชีวิตที่ทราบแล้ว องค์การระหว่างประเทศและนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ระบุชนิดของสิ่งมีชีวิตที่ทราบแล้วประมาณ สอง ล้านชนิด ย้ำนะคะว่าชนิดไม่ใช่จำนวนตัว มดสายพันธุ์ทั่วไปที่มีประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านล้านตัวก็คือชนิดหนึ่งใน สอง ล้านชนิดนี้ค่ะ โดยใน สอง ล้านชนิดนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นแมลงประมาณ หนึ่ง ล้านชนิด สัตว์มีกระดูกสันหลังเช่นปลา สัตว์เลื้อยคลาน นก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกประมาณ เจ็ดหมื่น ชนิด สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นหอย ปู ปลาดาว อีกประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ชนิด และสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกประมาณ แปดแสน ชนิด และอย่างที่สอง คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตอีกจำนวนมากที่ยังไม่ถูกค้นพบ โดยประมาณการจำนวนจะอยู่ทั้งหมดที่ประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านชนิด จากการวิเคราะห์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ในจำนวนนี้ หกจุดห้า ล้านชนิดอาศัยอยู่บนบก และ สองจุดสอง ล้านชนิดอาศัยอยู่ในทะเล และอย่างที่สาม แมลงที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุด แมลงเป็นกลุ่มที่มีจำนวนชนิดมากที่สุด คิดว่าเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ทราบแล้ว นักกีฏวิทยาเนี่ยคาดว่ามีแมลงที่ยังไม่ถูกค้นพบอีกประมาณ ห้าถึงสามสิบ ล้านชนิดค่ะ โดยสรุปแล้วสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกที่ทราบแล้วมีประมาณ สอง ล้านชนิด จำนวนทั้งหมดที่คาดว่าจะมีคือ แปดจุดเจ็ด ล้านชนิด แมลงเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด โดยมีจำนวนชนิดมากที่สุด และยังไม่ถูกค้นพบอีกจำนวนมาก จากข้อมูลเหล่านี้ก็จะเห็นได้ว่าความหลากหลายและจำนวนชนิดของสัตว์แสดงให้เห็นถึงสังสารวัฏอันยาวนานและซับซ้อนมากเลยใช่ไหมคะ การเกิดในคติของมนุษย์เป็นเพียงส่วนน้อย ท่ามกลางสิ่งมีชีวิตนับพันนับหมื่นล้านนั้น จึงเป็นโอกาสสำคัญอย่างยิ่งในการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์ค่ะ ทั้งนี้นี่ยังเป็นแค่คติเดรัจฉานเมื่อเทียบกับมนุษย์นะคะ ยังมีคติอื่นตามคำสอนของพระพุทธองค์ ที่แอดมินก็ไม่สามารถหาข้อมูลประชากรมาเทียบให้ดูได้ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรก เปรตวิสัย เทวดา และอื่นๆอีก แต่จากการคำนวณโดยประมาณแล้วสำหรับผู้ที่ไม่ใช่อริยะ เมื่อเทียบโอกาสในการเกิดมาเป็นมนุษย์กับหมู่สัตว์อื่นๆ มีโอกาสเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้าจุดหนึ่งศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันเยอะมากจนท้อเลยใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตาม จำนวนประชากรของหมู่สัตว์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตามการเกิดและการตายในทุกๆวินาทีที่มีการหมุนเวียนของสังสารวัฏนี้อยู่เสมอ ทุกๆวินาทีมีทารกที่ลืมตาตื่นมา และมีคนที่จากลาโลกไปในช่วงเวลาเดียวกันเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าในแต่ละลมหายใจที่เรากำลังหายใจอยู่นี้ กายนี้จะแตกทำลายลงเมื่อใด หรือชีวิตนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยค่ะ ความไม่ประมาทที่พระพุทธองค์ทรงสอนไม่ได้หมายความว่าให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังจากโลกภายนอก แต่ให้เราสำรวมทั้งการกระทำ คำพูด และความคิด ไม่ประมาทในการตั้งจิตไว้อย่างมีสติ เพราะหากท่านยังไม่ได้บรรลุความเป็นอริยบุคคล ก็ยังมีโอกาสที่ท่านจะท่องเที่ยวไปในคติของหมู่สัตว์อื่นได้ ที่อาจจะเป็นสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉาน หรือแม้แต่เปรตวิสัย แม้ได้เกิดเป็นเหล่าเทวดาหมู่ใดหมู่หนึ่ง เมื่อสิ้นอายุจากภพนั้น ก็ยังมีโอกาสที่จะตกลงไปในอบายได้อีกเช่นกันค่ะ และก็จะเวียนเกิดเวียนตายแบบนี้ต่อไปไม่รู้จบ การที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ในครั้งนี้ นั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและหายากมากๆ ทั้งยังได้เกิดในชมพูทวีปที่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้และบอกสอนธรรม และในตอนนี้พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ก็ได้แผ่ขยายไปทั่วโลก ท่านสามารถเข้าถึงคำสอนของพระพุทธองค์ได้จากทุกที่ทุกเวลา นี่เป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งที่เราจะได้เร่งความเพียรและสั่งสมสุตตะในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อจะได้หลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ แม้ว่าในชีวิตนี้อาจยังไม่สามารถบรรลุอรหัตผลได้ แต่ก็ยังมีโอกาสอีกมากในการปรินิพพานถึงเจ็ดขั้นตามหลักของปุริสคติเจ็ด ซึ่งหากเรายังทำความเพียรในการศึกษาธรรมะ และปฏิบัติตามสายกลางหรืออริยมรรคมีองค์แปดนี้อย่างตั้งใจ การหลุดพ้นไปจากสังสารวัฏนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ หรือแม้เพียงแค่บรรลุความเป็นอริยะตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ก็จะเกิดอีกเพียงไม่เกินเจ็ดชาติเท่านั้น ตามกำลังอินทรีย์ของแต่ละบุคคล และไม่อาจกระทำกรรมที่ทำให้เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกได้นั่นเองค่ะ เจ็ดชาตินี้ไม่เยอะเลยใช่ไหมคะ เมื่อเทียบกับสังสารวัฏที่สัตว์ท่องเที่ยวไปตลอดการยืดยาวนานนี้ ดังนั้นเมื่อเรามองเห็นความยากในการเกิดเป็นมนุษย์ที่ชัดเจนขึ้นจากการคำนวณนี้แล้ว เราจึงควรรู้คุณค่าของชีวิตมนุษย์ที่เราได้รับ แม้บางท่านอาจรู้สึกเหมือนทุกสิ่งมันมีความซับซ้อนและยากเกินกว่าที่จะเข้าใจ แต่ให้ท่านได้เข้าใจเพียงแค่ว่าเราไม่ได้รู้เรื่องนี้เพียงเพื่อความสนุกสนานหรือบันเทิงใจแต่อย่างใด แต่เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจความพิเศษในตัวท่านที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เพื่อก่อร่างสร้างตัวให้ร่ำรวยมหาศาล ไม่ใช่เพื่อสร้างสิ่งที่จะจารึกท่านไว้บนโลกนี้ แต่เพื่อเป็นโอกาสที่สำคัญที่สุด โอกาสที่ให้ท่านได้หลุดพ้นไปจากสังสารวัฏนี้ การเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีโอกาสน้อยมาก แต่เมื่อเราได้รับโอกาสนี้แล้ว ก็อย่าลืมใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ หมั่นสั่งสมสุตตะ ปรารภความเพียร และประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม เพื่อหลุดพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่รู้จบนี้ได้ในที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้ แอดมินทราบดีว่าเรื่องโลกนั้นเป็นอจินไตย คือไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยปัญญาอันจำกัดของมนุษย์ เพราะทุกสิ่งในโลกนี้มันแปลเปลี่ยนตลอดเวลา จึงไม่สามารถคาดเดาหรือหาคำตอบได้อย่างสมบูรณ์ แต่แอดมินก็ดีใจที่มีหลายท่านที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ และแอดมินก็เข้าใจว่ายังมีหลายท่านที่อาจจะคลางแคลงใจว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันยากแค่ไหน เพราะเมื่อมองจากมุมมองของโลกภายนอกที่เราเห็นในปัจจุบัน อาจจะคิดว่ามนุษย์มีเยอะขนาดนี้ การเกิดเป็นมนุษย์จะยากตรงไหนกัน และด้วยความคิดเช่นนี้อาจจะทำให้หลายคนหลงเพลิดเพลินไปกับแสงสี ความสนุกสนาน หรือสิ่งที่เป็นอกุศลต่างๆ ทั้งที่เบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง บางคนถึงขนาดที่ว่าเบียดเบียนผู้ประพฤติธรรม ปฏิบัติธรรม อย่างพระภิกษุผู้ตั้งใจปฏิบัติเพื่อหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์อีกด้วย แต่อย่างน้อย แอดมินเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้ นั่นแสดงให้เห็นว่าท่านมีความใส่ใจที่จะเรียนรู้ความจริงในธรรมชาติ ตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะการตั้งใจเรียนรู้ธรรมะนั้นเป็นการเปิดทางไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ และทำให้เราเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น แอดมินอยากฝากคำถามให้ท่านลองพิจารณาดูว่า หากการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องยากมากขนาดนี้ แล้วท่านจะทำอย่างไรกับชีวิตนี้ที่ท่านได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านจะใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน และใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทตามคำสอนของพระพุทธองค์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่วงไขปัญหาธรรมนำสู่ความจริง สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Buddha Sawago สวัสดีค่ะ